อ้าว
กดยังตัวเลขขึ้นยัง ตัวเลขวิขึ้นยัง
ไหน
วิ
เออขึ้นแล้ว
เออโอเค อยู่บนหัวโทรศัพท์สูงๆอ่ะ
อ๋ออ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วสิบสองสิบสามวินาทีแล้ว
อ่าโอเค โอเคโอเคหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับในช่องSARUNพันกว่าเรื่อง Channel นะครับ ก็วันนี้ตอนถ่ายนี่ก็เป็นเวลาเช้านะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ
แปดโมงสี่ห้า
เกือบจะเก้าโมงละ ประมาณแปดโมงกว่าๆครับก็แดดก็เริ่มออกครับ
สี่สิบเจ็ดนาที
แต่อากาศตอนนี้ยังหนาวอยู่นะครับก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับก็เรามาอยู่ทางเหนือนะวันนี้ อยู่ทางลำปางก็แต่เช้าเลยได้ นี่ เช้าเช้าก็ต้องแบบอ่อนๆนะครับนี่เราได้เป็นก๋วยจั๊บ นี่ โอ้โหต้องสดอะไรร้อนๆนะครับ <coughs> เอา ก๋วยจั๊บได้ก๋วยจั๊บมา ตามสไตล์ก็สลังไฮเวย์ Channel ก็ ต้องเบิ้ลๆนะ นี่ อุ้ย สอง ก็มีไข่ต้มออนเซ็นนะครับต้มจากน้ำแร่นะครับเอ้ยน้ำร้อนไอ้ผู้น้ำร้อน
แร่
เออ จากผู้น้ำร้อนมีนี่ปลาท่องโก เอา นี่ร้อนร้อนร้อนๆเลยครับนี่อุ่นๆมาใหม่ๆ เดี๋ยว เอา เอา นี่เครื่องแน่นๆครับ <coughs> ได้เหรอไปกาดตอนเจ้ามาครับได้ลูกการมา เอา นี่ เอออุ้ย ล้นล้น
ก่อนพอ ออกก่อนล้นแล้ว
มา เอา ปรุงเห็นไหมครับ เอา
เยอะ
เอา ตามสไตล์ครับ นี่ น้ำส้ม เอา มา ไข่ นี่ ออนเซ็น นี่อ่ะโอ้โห สุดยอด อืม อืม นี่ สองแกน นี่อุ้ย กินปีละครั้งครับ ไข่ต้มจาก น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนครับ เอา มา อุ้ย อุ้ย ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยหยดหยดหยด เอา จิ้มโอ้ยโอ้ย เอา
ทำกะละมังใหญ่ๆก็มี ใส่
ผู้กำกับ <coughs> เอา แบบไม่ต้องเป่ายอก อือหือ อู้สุดยอด ข้างในก็ไอเขาก็จะมีเครื่องในมาให้ครับนี่เป็นพวกเต้าหู้ เลือด เครื่องในนะครับ นี่พวกตับ เอา คำแรกก่อนเลย ยอก อือหือ ไข่ อือหือ อืม อือหือ อุ้ย นี่ ขาหมูเปื่อยๆ อุ้ย ลื่นนะครับ อืม ยอก อือหือ อือหือ สุดยอดยอก
ทำอ่ะ
อือหือ ต้องกินคู่กับปลาท่องโก อืม ยอก อือหือ อือหือ เข้ากันมากโอ้โหแดด อือหือ สุดยอด อือหือ เรามาลองไข่ออนเซ็นบ้างครับ เนี่ยไข่ออนเซ็น อุ้ย ยอก อือหือ เครื่องจุกจุก นี่ คำใหญ่ๆ อุ้ย ตับ เต้าหู้ อะไรเนี่ยเครื่องในเลือด ยอก อือหือ เหมาะครับ อืม อืม ไข่ออนเซ็น นี่ อือหือ อืม อร่อยเหมือนเดิม เหมาะคือเก่าครับ หยอก ทางเหนือค่อยว่าลำ โอ้ลำอีหลีโอ้ลำอีหลีว่ะ ลำขนาด หยอก อื้อหือ เช้าๆครับเบาๆ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ย อื้อหือ หมู ข้างใน เปื่อยๆนุ่มละลายในปากเลยครับ อื้อหือ อือ อื้อหือ กินง่ายๆครับเบาๆครับช่วงเช้า เบาๆ เบาๆสองถุง <laughs> เนาะ อื้อหือ ปาท่องโก๋ อื้อหือ หยอก อื้อหือ อืม โอ้ยขออนุญาตใช้มือ หยอก อื้อหือ เนี่ยไข่ อีกสักใบ หยอกไปสี่แก่นเลยล่ะ ดู โอ้อุ้ย อุ้ย อุ้ย เนี่ย โอ้ เนี่ย โอ้ ไข่ออนเซ็น หยอก อือหือ อืม อ่ะ คำหนึ่งครับ อือหือ ก็ มื้อเช้านะครับ เบาๆ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกคน ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปในการหา อาหารมากินในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตาม ได้ผ่านเข้ามารับชม ก็ฝากรบกวนติดตามนะครับ ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ก็บางพื้นที่ก็จะหนาวจัดนะครับ บางที่ก็ หนาวพอดีพอดีก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ก็ จะได้ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ